และนี่คือสามลัคนาราศีที่คำพูดจะนำชีวิตคำพูดจะนำสิ่งดีๆนำสิ่งสวยงามมาให้แก่ชะตาราศีของท่านนะฮะดาวพุธเนี่ยเป็นตัวแทนของการสื่อสารการเจรจาต่างๆนะครับโคจรอยู่ในราศีธนูนะครับทำให้คนทั้งสามลัคนาราศีนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะจากการพูดการจาจะทำให้ชีวิตมักสำเร็จด้วยการพูดในช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับนั่นก็คือคนลัคนาราศีกุมนะครับคนลัคนาราศีมิถุนและคนลัคนาราศีพิจิกนั่นเองนะครับจะเป็นสามลัคนาราศีที่คำพูดจะสร้างความสำเร็จแก่ดวงชะตาคำพูดจะช่วยพลิกฟื้นจะช่วยแก้วิกฤตต่างๆแก่ดวงชะตาเรียกได้ว่าชีวิตจะสำเร็จเพราะการพูดในช่วงเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับหากคุณคือคนที่เกิดในสามลัคนาราศีนี้ขอให้คุณโชคดีนะครับและหากใครอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวข้องกับราศีคุณฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ